รัก แปด ปี พระเอกไม่พร้อมแต่ง จันจิ จันจิราอวดหุ่นมาริโอ้ ไม่ห้าม ถูกมองไม่ดังไม่คู่ควร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีโมเมนต์หวือหวาออกสื่อสักเท่าไหร่ แต่ยังคงหวานตลอดเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน สำหรับคู่ของพระเอกซุปเปอร์สตาร์ มาริโอ้ เมาเรอร์ กับหวานใจอย่างจันจิ จันจิรานักร้องสาวหนึ่งในสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปไกอา ที่คบหากันมานานกว่า แปด ปีแล้ว ซึ่งเหล่าแฟนคลับก็ต่างลุ้นต่างเชียร์รอฟังข่าวดีของทั้งคู่กันมาตลอด โดยมาริโอ้ เมาเรอร์ไม่ห้ามพร้อมเข้าใจ จันจิ จันจิราโพสต์ภาพลงสื่อบางครั้งก็เป็นงานของเขาด้วย ต้องรีวิวเลือกไม่ได้หรอกว่าเขาต้องใช้ชุดแบบไหนบ้างแต่ก็ต้องระมัดระวัง อย่าเอาใจไปอยู่ตรงนั้น เขาคิดไม่ดีก็ไปห้ามเขาไม่ได้ มองว่าเป็นเรื่องปกติเป็นสไตล์ของเขา เราไปห้ามเขาไม่ได้บางทีเขาก็ต้องใส่ชุดรีวิว ส่วนที่มีคนนำรูปไปทำในทางที่ไม่ดียอมรับ เป็นห่วงความรู้สึกจันจิ คอยเป็นกำลังใจให้โฟกัสกับงานทำสิ่งที่ตัวเองรัก ส่วนทางด้านของจันจิก็มีกังวลเครียดบ้าง แต่เขาไม่ได้บอกมีให้กำลังใจเขาว่าอย่าไปคิดมาก ทำงานของเราช่วงนี้ก็งานเยอะแน่นมากๆ หากถามว่าอยากมีครอบครัวหรือยัง มาริโอก็บอกว่าไม่ได้ปิดกั้น แต่ยังไม่ได้ไปคิดถึงเรื่องนั้นไร้แพลนสวีทปลายปี หากมีอาจเป็นทริปปุ๊บปั๊บ ด้านจันจิพร้อมสแตนบายตลอดเวลา ยังไม่พร้อมมีครอบครัวอยู่เรื่อยๆแบบนี้ไปก่อน จันจิก็ไม่ได้เร่งอะไรไปเรื่อยๆ จันจิคบพระเอกดังมาถึง แปด ปีไม่พ้นถูกมองไม่ดังไม่คู่ควร มาริโอ เรื่องความสัมพันธ์กับพระเอกคนดัง มาริโอ้ เมาเรอร์ จันจิยอมรับว่าเคยคิดเหมือนกันว่าตัวเธอนั้นไม่คู่ควรกับเขา คือหน้าเรากับหน้าเขาแต่เราสู้คิดว่าโอเคฉันจะพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุด จะเป็นคนดีมีศีลธรรมตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด ส่วนเมื่อถูกถามว่าทำไมไม่คิดว่าเพราะตัวเองสวยถึงได้เขาเป็นแฟนจันจิก็ว่าไม่ได้มั่นใจขนาดนั้น ตอนที่เป็นข่าวช่วงแรกๆนั่งร้องไห้เหมือนคนไม่อยากลืมตาตื่นขึ้นมาเลย ทำไมต้องว่าขนาดนั้นว่าชาติกำเนิดแบบเป็นแดนเซอร์ไม่คู่ควร โอ้เขาก็จะมีแฟนเก่าเปรียบเทียบเรา ทำไมต้องเปรียบเทียบเพราะเราไม่ใช่คนเดียวกัน เลยรู้สึกน้อยใจอย่างไรก็ดีจันจิบอกว่าเรื่องเหล่านี้มาริโอก็ได้พูดคุย ช่วยปลอบใจและให้ข้อคิดสำหรับตอนนี้จันจิไม่สนคำที่คนอื่นพูดว่าคู่ควรหรือไม่คู่ควรแล้ว เพราะทำมาแพง ดูแลตัวเองแล้วถูกว่าไม่สวยก็เรื่องของคุณแล้ว เพราะฉันแพง ฉีดมาแพง แพงทั้งตัวด้านความรักกับมาริโอ เธอบอกว่าใช้ชีวิตกันแบบปกติสุข แต่ที่ไม่มีรูปคู่กันบ่อยๆ เพราะคิดว่าไม่โพสต์น่าจะดีกว่า เมื่อก่อนก็อยากเปิดอยากโพสต์ แต่พอเจอกระแสไม่อยากแล้ว รู้สึกไม่โพสต์ดีกว่า ไม่ใช่เรื่องจำเป็น ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ